พ่อพราหมณ์ครับวันนี้จะพามาดู บ้านน็อกดาวน์นะครับบ้านน็อกดาวน์ by ช่างจิวนะฮะช่อง YouTube by ช่างจิวก็สามารถไปติดตามได้นะฮะเป็นบ้านไม้สักคุณภาพ ราคาเป็นกันเองราคาย่อมเยานะฮะงานคุณภาพระดับประเทศนะครับผมเดี๋ยวพ่อพราหมณ์จะให้ดูนิดหนึ่งนะฮะ นี่ บ้าน น็อกดาวน์ by ช่างจิว หลังนี้เป็นหน้ากว้าง หลังนี้เป็นหน้ากว้าง สามเมตรห้าสิบลึกเจ็ดเมตร นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ทีมช่างเอารอกลง รอกลงก็ลงพร้อมๆกันทีละหกตัวฮะ รอกก็คล้องกับเสาแล้วก็ค่อยๆเอาลง พร้อมๆกันฮะต้องมีจังหวะที่พร้อมๆกัน งานแบบนี้ต้องเป็นช่างระดับฝีมือช่างมีประสบการณ์นะฮะถ้าช่างไม่มีประสบการณ์นี่พลาดนิดนึงนี่มัน เสี่ยงต่อความเสียหาย เสี่ยงต่อความชำรุด นะฮะ แต่อันนี้ก็สมบูรณ์ สมบูรณ์แบบ ทำสีมาอย่างดีสวย นะฮะระเบียงตัวบ้าน ตัวบ้าน ห้าจุดห้า เมตรนะฮะระเบียงเมตรห้าเมตรห้าสิบ นี่นะฮะ เมตรห้าสิบแล้วก็มีจั่ว มีจั่วแบบนี้ แต่จั่วนี้พ่อพราหมณ์สั่ง ให้ช่างจิวนั้นใส่กาเลให้ด้วยก็คือใส่กาเลสามคู่ เป็นกาเลอย่างดีนะครับสีเดียวกันกับ ไม้สักทองนะฮะ นี่นะฮะ บ้านนกดาวบายช่างจิวนะฮะเบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สี่ สอง ห้า หก หก หนึ่ง สี่ นะฮะ ถ้าเกิดท่านใดสนใจนะฮะครูบาอาจารย์ท่านใดสนใจ ที่อยากจะไปสร้างอาสมที่พักปฏิบัติธรรมเรือนบ้านสวน ก็สามารถติดต่อได้นะฮะอันนี้ ต้องบอกจริงๆว่าพ่อพราหมณ์ดูแล้วก็คือ ราคาสมเหตุสมผลเป็นราคามิตรภาพ แต่งานคุณภาพนะฮะงานคุณภาพระดับประเทศเลยนะฮะนี่นะฮะ บ้านนอกดาวบายช่างจิวนะฮะเบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สี่ สอง ห้า หก หก หนึ่ง สี่ นะครับ ท่านใดสนใจก็ โทรสอบถามช่างจิวได้เลยนะฮะ งานสวย บ้านสวยครับ ราคาก็ ไม่สูงเกินไปราคาพอดีพอดีนะฮะราคาย่อมเยาราคามิตรภาพนะครับ สบายใจทั้งผู้ซื้อผู้ขาย อันนี้นะครับ แต่ว่าช่วงนี้เห็นช่างจิวบอกว่าไม้ไม้สักท่านเนี่ยเริ่มหมดแล้ว เพราะไม้สักในป่าเนี่ยคือทางการท่านไม่ให้ตัดแล้วสัมปทานไม่ได้ ก็ต้องไปเหมาไม้ตาม สวนสวนของผู้คนโดยทั่วไปที่เขาปลูกนะฮะทางภาคเหนือ ราคาก็ ราคาณขณะนี้ก็รู้สึกว่าไม้สักราคาขึ้นฮะ ราคาขึ้นพอไม้สักราคาขึ้นต้นทุนในการผลิตก็อาจจะขึ้นด้วย นะฮะนี่นะครับแต่ว่าพ่อพราหมณ์นี่สั่งก่อนหน้าที่ยังไม่มีการปรับราคา นะฮะแต่ยังไงช่างจิว แกไม่เขาเรียกอะไรอ่ะแกไม่เอาเปรียบผู้บริโภคฮะแกไม่เอาเปรียบลูกค้า นะฮะ ก็สนใจก็ไป โทรไปสอบถามช่างจิวได้เลยนะฮะ เนี่ย อันนี้ก็มาตั้งที่บ้านสวนโพธิญาณฮะ บ้านหลังนี้เป็นบ้านของท่านแม่นะฮะ <laughs> เดี๋ยวให้ท่านแม่ท่านอยู่ ให้สะดวกสบายนะฮะแล้วก็ ด้านหลังนู้นฮะ นี่จะเป็นระบบน้ำระบบน้ำเพราะที่นี้ยังไม่มีไฟฟ้าใช้ระบบโซลาร์เซลล์ก็เลยจะปั๊มน้ำ ในสระขึ้นแทงน้ำแล้วก็ปล่อยลงมาใช้อุปโภคบริโภคนะครับผม นี่นะฮะบ้านนอกดาวบายช่างจิวนะครับผมสวัสดีครับ